สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พาเฮ็ดหยังมื้อนี้
วันนี้เฮ็ดอู้แต่สวนเฮ็ดทุกอย่าง
มื้อนี้สิพาไปชมหยังมื้อนี้
สิพาไปส่งมาในมะม่วง
ดอกบักม่วงดอกบักม่วงเนาะว่ามันมีพันธุ์หยังต่างๆเนาะ
บัก สีดาบักหยังพันธุ์หลายอย่าง
ว่ามันมีพันธุ์หยังแหน่ป้าไปเบิ่งกันป้า ไปเบิ่งกัน
เบิ่งเบิ่งเนี่ยสิพาหัวสิเขา
ป้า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 
หัวสิเขาขอกแล้ว
ไป
หัวสิเขาขอกแล้ว
ไป
ไปทางไหนไปทางสุด
ไปไป ไป
เอาคนบ่ ต้นนี้มะม่วงต้อนโอ้อันนี้บักสีดาต้อน
ไป อันนี้ก็สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชม ต้นมะม่วงแล้วก็สายพันธุ์มะม่วงที่เราได้ปลูกว่า ไว้ในสวนพุทธเกษตรหอมดิน ว่ามี มะม่วงพันธุ์อะไรบ้าง สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ก็เป็นแก้วขมิ้น ปลูกได้ประมาณสัก 5-6 ปีแล้ว ก็จะมีการออกลูกอยู่2ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกก็ออกลูกไปได้แล้วเท่ากับหัวแม่โป่ง เนี่ยก็ทยอยกันออกดอกอันนี้เป็นพันธุ์ แก้วขมิ้น อันนี้เป็นพันธุ์ จักรพรรดิสีม่วง กำลังให้ดอกอยู่นู่นกำลังให้ดอกอยู่สูงๆ เป็นทยอยออกซึ่งถือว่า พันธุ์จักรพรรดิสีม่วงนี้ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ออกดอกช้ากว่าบรรดา ดอกมะม่วงณสถานที่แห่งนี้ ก็ทยอยออกดอกออกมา เรื่อยๆให้เราเห็น ทีนี้เราจะพาไปชมพันธุ์อื่นๆว่าพันธุ์อื่นๆเขาออกดอกกันอย่างไร เราจะพาทุกท่านไปชมกันดูว่า นี่ดอกแก้วขมิ้นดอกสวยทีเดียวครับดอก ของแก้วขมิ้น ดอกแก้วขมิ้น เราจะพาไปดูไปชม นี่เป็นชิงช้า ใครมาเที่ยวก็เป็น จุดหนึ่งที่นั่งพักผ่อน นั่งชิงช้าเล่นชมกินวิวชมวิวสบายสบาย นี่จะพาไปดูชม สายพันธุ์อื่นๆไปดูสายพันธุ์มะม่วง ดูว่ามะม่วงของเรามี พันธุ์อะไรบ้างที่เราปลูก ที่แห่งนี้ คุณปูนมาเลยครับตามมาเลยตามมาเลยเราจะพามาชมดูมะม่วงของเรา อันนี้ก็เป็นแก้วขมิ้นเหมือนกันแก้วขมิ้นปลูกได้ประมาณ3 ปี ก็ทั้งให้ดอกทั้งให้ลูก นี่เป็นแก้วขมิ้น ทีนี้ที่เราเห็นอยู่นี้เป็น เป็นพันธุ์ ของ ขาวนิยมเป็นมะม่วง พันธุ์ดั้งเดิมของแถวบางมดกรุงเทพมหานคร อันนี้ก็เป็นกำลังให้ ออกช่อสวยเลยทีเดียว อันนี้ก็ออก มา2 รอบแล้ว นี่ก็หัวกำลังจะติดเท่ากับหัวแมลงวัน บางส่วนก็ติดลูกไปแล้วเท่ากับ หัวแม่โป้ง นี่เป็น พันธุ์ขาวนิยมเป็นมะม่วงมันเหมือนกันกินกับน้ำพริก น้ำปลาหวานก็อร่อยเลยทีเดียว นี่พาให้ทุกท่านได้ชมว่า แต่ละสายพันธุ์นะจะมีช่อเอกลักษณ์ เฉพาะแตกต่างกันอยู่บ้างถ้าดูดีๆว่ามีช่อแตกต่างกันอย่างไร มีความอุดมสมบูรณ์แตกต่างกันอย่างไร ครับ นี่มะม่วงที่ท่านกำลังได้เห็นนี่ก็เป็นพันธุ์เขียวใหญ่ลูกนี้จะใหญ่มากเป็นกิโลเลยตอนนี้กำลังจะออกช่อแล้วแตกใบอ่อนข้างบนจะออกช่อให้เห็นแล้วอีก 2-3 เดือนลูกเนี่ยจะเบิ่มเลยใหญ่มากเดี๋ยวค่อยมาชมกันอันนี้ช่อกำลังจะออกช่อกำลังแตกอันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เราได้เอามาปลูกที่ สวนพุทธเกษตรหอมดินของเรา เนี่ย เป็นเขียวใหญ่เขียวใหญ่ชื่อว่าพันธุ์เขียวใหญ่อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วเหมือนกัน นี่เป็นพันธุ์แล้วต่อไปจะพาไปชม พันธุ์อันนี้เขียวเสวย เขียวเสวย อันนี้ก็เป็นเขียวใหญ่อีกต้นหนึ่งก็กำลังให้ช่ออยู่ เหมือนกัน ถัดไปจากนู่นไปปลายที่เราเห็นนะก็จะเป็นเขียวเสวย อันนี้เป็น สองสายพันธุ์ติดกันอันนี้ตัวนี้จะปลูกประมาณ10 ปีได้ เขียวใหญ่ต้นใหญ่มาก จะปลูกที่10 ปี อันนี้ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มาชมสายพันธุ์ต่อมา สายพันธุ์ต่อมาเป็น สายพันธุ์ มันขุนศรี ก็ถือว่าพันธุ์นี้ ปลูกได้ประมาณ 5-6 ปีมาแล้วก็ถือว่า ออกลูกได้ดีเป็นพันธุ์พื้นดั้งเดิมที่กรุงเทพมหานคร ที่ปลูกกันเยอะแถวนนทบุรีนครปฐมก็ปลูกกันเยอะมันขุนศรีเป็นมะม่วงที่กินกับข้าวเหนียวมะม่วงอร่อย พอสมดีเป็นอย่างดี ลูกของ มันขุนศรีก็จะเป็นในลักษณะเนี้ย เป็นลูกยาวเรียวยาวหน่อย คล้ายๆมะม่วงเขียวเสวยแต่ว่าจะไม่เขียวมาก คมจะไม่เขียวคมชัดเหมือนเขียวเสวย อันนี้ก็เป็นดอกช่อของ มะม่วงมันขุนศรีให้ทุกท่านได้รับชมกันว่า มันขุนศรีมีดอกเป็นอย่างไรซึ่งเป็น ให้ดอกออกช่อในช่วงนี้ออกเยอะพอสมควรออกเยอะมากเลย ออกเยอะมากแล้วก็เราก็มีพวก การผสมเกสร ของ ผึ้งที่อยู่นี่ก็มีหลายรังด้วยกันเป็นผึ้งธรรมชาติเราก็ไม่ได้เลี้ยงแต่ว่าใช้ผึ้งเหล่านี้เป็นการผสมเกสรโดยธรรมชาติในโซนนี้จะเป็นมันขุนศรีหมดประมาณปลูกเกือบ10 ต้น ด้วยกัน นี่เป็น มันขุนศรีที่เราเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า โนนพาโนนก็เป็น เขียวเสวยเหมือนกันกำลังออกดอกเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเขียวเสวย อันนี้ พามาชมนี่ก็เป็น มันขุนศรี อีกต้นหนึ่งโอ้เราเห็นน้องงูสิงวิ่งผ่านไปตัวเมื่อกี้ตัวเบิ่มเหมือนกัน แต่ถ่ายไม่ทันอันนี้เป็นมันขุนศรีตัวนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้สีทอง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่เป็นมันขุนศรีแล้วก็นี่ก็เป็น แก้วขมิ้นแก้วขมิ้นแก้วขมิ้นให้ดู อันนี้เป็น มะม่วง น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้สีทองนี่เป็นอีกพันหนึ่งที่เราเอามาที่สวนอยู่นี้ก็มีร่วมเป็นสิบต้นเหมือนกันเป็นยุคแรกๆที่เรามาปลูก น้ำดอกไม้ก็ให้ลูก ชุดหนึ่งก็ให้ลูกสวยมากลูกเป็นพวงเลย นี่เป็นลูกชุดแรก ที่ท่านผู้ชมได้ชมกันนี่เป็นชุดแรก นี่ก็เพียลงหน่อย เพียลงหน่อยอันนี้ก็ เป็นน้ำดอกไม้ เหมือนกันที่ก็ยังไม่ออกช่อ นี่ก็เป็น อันนี้ก็เป็นแก้วสามรสแต่ว่าก็ยังไม่ออกดอก นี่เอาลองมึงดิลองมึง
มะม่วงเขาเอิ้นโบราณเขาเอิ้นมะม่วงขลอด
ลูกมันก็ร่อนเนาะ
เรามองแต่พ่อแม่โบราณ
ลูกนี่จะออกกลมๆคือปิ้งปิ้งปิ้งป้องนี่ก็ปิ้งนี่ก็ให้ออกดอกละ
อร่อยดีเด้
เป็นหอมหวานง่วนชอบไปกินปะไปเบิ่งดิเบิ่งกินม่วงนี่
เอาไปกวน
ก็ไปกวนหรือง่วนนี่น้องง่วนนี่
มะม่วงนี่มะม่วงก็กวน
เพิ่นสอบแพงกินมันหอม ทุกมื้อนี่ก็หายากล่ะ
มันสิมีหอม
ตอนนี้กำลังก็ออกดอกอยู่
ออกดอกบ่ทันหนูค่ะเออ
กำลังดอกอันนี้แตงโมปลูกตั้งแต่ปีใหม่ก็กำลังโต
แค่พฤษภา
แตงโมที่เขาเคยถ่ายไปอะเนาะ นี่ดอกมันกำลังออกช่อ
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นแก้วสามรสเนาะ
เดี๋ยวซ้ำรถบ่
แก้วสามรสเป็นอีกพันหนึ่ง
เออ เอาแต่ดอก
แต่ว่าทางนู้นพระได้ออกแต่ทางนี้ออกแล้วอันนี้เป็นแก้วสามรสเป็นอีกพันหนึ่งต้นรักต้นใหญ่นะมันออกแต่นี่เป็นแก้วสามรสอันนี้แก้วเป็นแก้วสามรสเนาะ
นั่นต้นนั้นมันเหรอ โอ้ แต่ซ้ำรถ
พันธุ์ต่อมามีแต่มาสิพามาส้มนี่เป็นพันธุ์อกหล่อง
กล่อง
พิกุลทองเนาะตอนนี้กำลังให้ช่อออกดอกอยู่ต่อไปอีกบ่จะกระถิตก็ดอกคงสิเต็มเลยเนาะ
คุณทอง
ก็ถือว่าเป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่เฮาในสวนที่เฮาได้นำเดินนำมาได้มาปลูกนี่มาเบิ่งดิ นี่มาเบิ่งนี่อันนี้เป็นสายพันธุ์เนี่ย อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนี่เป็นน้ำดอกไม้สีม่วงหน่วยเพิ่นสิออกสีออกสีม่วงพูดหน่วยเพิ่น
โอ้บ่ โอ้คนได้มันเด่นว่ามันออก
ลองจะลองไปจับหน่วยมึงดิจับแต่ตามอย่างแต่ตามเจ้าแต่ดีๆได้อย่าบรรลุเด้นี่หน่วยมันสิออกเป็นหน่วยนี่สิเป็น
หน่วยมัน
กิโลเด้
นี่
เป็นกิโล
โอ้หน่วยใหญ่นี่แล้วของเราสามีเงินแค่โคนอยู่
กิโล เป็นกิโล
โคนอยู่ต้นมันน่ะ
นี่
หาแก้วมันบ่มี
นี่ก็เป็นไอ อันนี้ก็เป็น ไอ ง่าช้างแดง
โอ
เป็น
้
อีกพันหนึ่ง
บ่
มันสิเหมือนกับไอ้ง่าสางแต่มันสีแดง
โอ้โตตีกล้วยเห็ดเอามันให้หนัก
บ่มีอะไร
งาช้างแดงจะว่านี่มันหัน มันเป็นปอบๆบ่
บ่แม่นเป็นป้อม
เป็นหน่วยยาวคือม่วงอันนั้นอันน้ำดอกไม้บ่
นี่เป็นงาช้างแดงหน่วยใหญ่คือกัน
ตอนนั้นป่อมๆได้ตัวนั้น
คนละอย่าง
กล้วยต่ำ
คนละพันธุ์ อันนี้เป็น
ป่อมๆคือม่วงก็หล่อนมาหน่วยใหญ่คือบ่ม่วงสุก
เป็นงาช้างแดง
บ่ม่วงอันอะไร
ไป นี่ก็เป็นอีกพันหนึ่ง พันมหาชนก เป็นมหาชนกตัวนี้ก็ให้ออกดอกอยู่ ออกดอกอยู่เช่นกัน ยังไม่เป็นลูก อันนี้ก็เป็นแก้วขมิ้น ก็ ออกลูกแล้ว ออกลูกแล้วล็อตแรก อันนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้โชคอนันต์ แต่ยังไม่ออก ช่อเพราะว่าเป็นการแต่งกิ่งเมื่อปีที่แล้ว ก็เลยยังไม่ออกช่อให้เราได้ชม กัน อันนี้เราจะพาไปชม อีกพันหนึ่ง ซึ่งเป็นไฮไลท์ออกลูก โตแล้วพอสมควรเขาเรียกว่า มะม่วง R2 หรือว่าม่วงแอปเปิล ยกม่วงแอปเปิล หลายท่านก็คงเคยได้ชมอันนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้ นี่ก็แต่งกิ่งยังไม่ออกช่อ เนี่ยR2 ส่วนหนึ่งก็ออกช่อส่วนหนึ่งก็ให้ลูกแล้ว อันนี้ก็เป็น R2 หรือมะม่วงแอปเปิลลูกจะโตเป็นกิโลพอสมควร นู่นลูกก็ ล็อตแรกก็โตแล้ว โตแล้วข้างบนเห็นไหม ลูกโตพอสมควร นี่เป็น R2 ม่วงแอปเปิล ลูกจะโตมาก ครับสำหรับวันนี้ก็พา ชมคลิป ชมดอกมะม่วงว่า สวนพุทธเกษตรหอมดินของเราปลูกมะม่วงอะไรบ้าง นู่นเรามองไปก็เป็นน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็ เป็นมันขุนสีให้ดอกเยอะพอสมควรนู่นไปไกลๆนู่นก็เป็น เขียวเสวย ออกดอกทยอยออกดอกกันเยอะพอสมควร นี่เราเป็นการนำเสนอ ให้ เรียนรู้กันว่าดอกแต่ละสายพันธุ์ก็คล้ายคลึงกันแตกต่างเป็นบางส่วนถ้าเราสังเกตดีๆ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก่อน เมื่อมันมีลูกหรือออกลูก โตแล้วเราก็จะถ่ายทำให้ท่านทั้งหลายได้รับชมอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ